สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมมงคล นะครับ วันนี้ ท่านเข้าถึงธรรมะแล้วหรือยังนะครับนมัสการพระอาจารย์เจเจครับผม
ครับผมนมัสการครับท่านครับ
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง มรรคาหรือวิธีอะไรนะ <laughs> มรรคาแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
มรรคาแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
พระอาจารย์คิดว่าประเด็นนี้คิดว่ายังไงครับผม
ครับผมก็ถือว่าแท้ที่จริงเราก็ถือว่าทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ก็ถือว่ายังเป็นมนุษย์ทุกท่านทุกคน
ครับ
แต่ว่าการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้นก็หลายท่านอาจจะเป็นได้หลายท่านอาจจะเป็นไม่ได้ แล้วทีนี้เนี่ย ต่างคนที่เกิดมาในโลกเนี่ย
ครับ
นะมีหลายล้านล้านคนเนี่ยนะท่านนะแล้วเราจะเอายึด
ครับ
หลักความคิดหรือของใครที่เป็นแบบอย่างว่าเป็นมรรคาแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
นั่นก็คือ
เราก็ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน นะพระพุทธองค์ก็กล่าวไว้ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้นเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามีศีลมีธรรม ในที่นี้ก็คือเน้นไปที่เรื่องของการมีศีล
ครับ
ศีลในที่นี้ก็ไม่ใช่ศีลของพระพุทธเจ้าที่พระองค์เอาไว้เพียงผู้เดียว
ครับ
ไม่ใช่พระธรรมไม่ใช่พระสงฆ์ไม่ใช่เราท่านที่จะยึดถือไว้เป็นผู้เดียวแต่เป็นศีลที่ประจำไว้กับโลกที่เรียกว่าเป็นศีลห้า ศีลห้านั้นก็คือเป็นการบ่งบอกถึงระดับของความเป็นมนุษย์ในตัวของเรา
เอาทวนอีกรอบหนึ่งสิพระอาจารย์ว่าศีลห้านี่มีอย่างไรบ้าง
นะครับผม ศีลห้าเนี่ยแบ่งออกเป็นศีลข้อแรกเนี่ยนะฮะในความเป็นตัวของเรา
ครับ
100% ถ้าเรามีศีลข้อที่1เราก็จะเพิ่มเข้าไปก็คือมี 20%
ครับ
ศีลข้อที่2 20ศีลข้อที่3 20ศีลข้อที่4 20ศีลข้อที่5 20รวมเป็น5 ข้อก็คือ
ร้อย มีอะไรบ้าง
100% ถ้าเราไม่มีศีลข้อแรกเราถูกตัดออกไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ20 ข้อที่2ก็
20 20
20รวมเป็น40 ข้อที่3ก็
40 40
60นะครับข้อที่ 4ก็
เอาพระอาจารย์ทำไมศีลข้อนี้เยอะจังเลยอ่ะ
80 ข้อที่ 5ก็รวมทั้งหมดก็คือไม่เหลือแล้วสำหรับความเป็นมนุษย์นะครับ
ทำไมศีลข้อเมื่อกี้ทำไมเยอะจังเลย
นะไม่หมายถึงว่าในแต่ละข้อรวมกันไง20บวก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 20ฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือการวัดระดับของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์หรือว่ามรรคาแห่งความเป็นมนุษย์นี่ศีลข้อแรกเนี่ยเราก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามีอะไรนั่นก็คือว่าการที่เราเนี่ยอย่าไป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ การฆ่าสัตว์การเบียดเบียนการทำร้ายมนุษย์ทำร้ายสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก่อให้เกิดนะความทุกข์แก่จิตแก่ใจก่อให้เกิดความทุกข์แก่ผู้อื่น
ครับ อืม
เรารักสุขเกียรติทุกฉันใดคนอื่นก็รักสุขเกียรติทุกฉันนั้น
ท่านฉันหรือยังครับ
นะครับ ฉันเรียบร้อยแล้วเลยเพลเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือข้อแรก
โอเค ครับ
นะครับบ่งบอกถึงว่าถ้าเรายังไปเบียดเบียนผู้อื่นอยู่นะถ้าเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่นะนี่ก็คือถูกตัดออกไปแล้ว
อืม
20% ของความเป็นมนุษย์ของเรา
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรามีเพิ่มไปแล้ว 20% นะครับทีนี้ข้อที่2คืออะไรท่าน
อืม อาทินา
ข้อที่2ก็คือทินนาก็คืออย่าไปขโมยลักเล็กนะของคนอื่นนะของอะไรก็แล้วแต่นะฮะ iPad นะ iPhone นะครับผม M150 นะฮะ
โฆษณาให้เขาด้วยท่าน
ก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับผมเนี่ยสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายอย่าไปขโมย
อืม
เขาก็มีของเขาอยู่เราก็ไม่มีเราก็ขวนขวายหาสัมมาชีพ
ครับ
นะครับเขาก็รักของเขาเราก็รักของเรา
อืม
นะครับผมก็อย่าไปเอาของคนอื่นถ้าเราทำข้อนี้บ่อยๆนะฮะเราก็จะทำให้ความเป็นมนุษย์ความเป็นมรรคาในการปฏิบัติ ให้ถึงซึ่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็ขาดขาดย่นย่นออกไป
อืม
นะครับถ้า2ข้อไม่มีก็ขาดไปแล้ว 40%
40%
นะครับผมอีก 10% ก็เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งผีดิบอะไรก็ว่ากันไปทีนี้ข้อที่3คือความเป็นการไป
อืม
ผิดลูกผิดเมียของผู้อื่น
ศีลข้อที่สาม
นะครับข้อที่3ก็คือการไปอย่างเช่นเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะฮะเราก็ไปแย่งเขามานะครับผมหรือไม่ก็บางทีทาสที่เขาไม่ได้ให้นะครับลูกเล็กเด็กแดงที่พ่อแม่ไม่ได้อนุญาต
ไปแย่งเขามา ครับ
นะครับก็รวมไปอันนี้พวกนี้เราก็ไปชิง ปวดชิงวิ่งราวไปเอาของเขามาหรือว่าไม่ก็ไปลักของเขามาไปเอาลูกของเขามาทาสของเขามา
เอาอย่างนี้พระอาจารย์
อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือ
ผมขอถามก่อนนะครับว่า
ว่า
ระหว่างแต่งงานแล้วกับยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วว่าไม่แต่งงานคนมาแย่งเอาของเราไปเนี่ย
ครับ
มันจะผิดเท่ากันไหมพระอาจารย์
คือ
ศีลข้อที่สามเนี่ย
เจตนาโดยที่เขามีแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึงเจตนาชัดเจนนะท่านว่าเนี่ยมีเจ้าของแล้วถ้างั้นถ้าเอาไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนัก
อืม
แต่อย่างไรก็ดีในวิถีชีวิตประจำวันเราก็นึกว่าเอ๊ะคนที่ไม่แต่งงานเนี่ย
ครับ
จะไม่ผิดแท้ที่จริงเนี่ยมันอยู่ในองค์ข้อ3
อืม
อย่างเช่นว่าที่ผมได้พูดไปหมายความว่าอย่างเช่นว่าลูกที่บิดามารดาไม่ได้อนุญาตเนี่ยแล้วเราไปหลอกเขาแล้วให้เขามาอยู่กับเราแล้วพ่อแม่เขาไม่ได้อนุญาตอย่างนี้เป็นต้น
ท่านอย่ายิ้มนะ
นี่ผิด
ท่านอย่ายิ้มเวลาท่านพูดท่านอย่ายิ้มใส่ผมในเรื่องนี้นะ
นะฮะนี่ก็คือ <laughs> ผิดนี่ก็คือผิดนะท่าน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถึงแม้ว่าไม่ได้แต่งงานแต่พ่อแม่บอกว่าไปอยู่ด้วยกันเถอะอนุญาตแล้วก็ทั้งเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามอย่างเงี้ยนี่ก็คือไม่ผิดอย่างนี้เป็นต้น อ่ะท่านั้นถ้าเราไปทำข้อนี้เสร็จปั๊บเนี่ยความเป็นมนุษย์ในตัวของเราก็จะถูกลดบั่นทอนลงไปอีก 20% ก็คือ 60% ทีนี้ในประการต่อไปข้อที่4ท่าน
ครับ อืม
ข้อที่4นี่นะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้ข้อ3
ก็คือ
60
ข้อเริ่มมาแล้วก็เพิ่มมาทีละ
อืม
20ข้อที่4ก็คืออะไรนะโกหกมดเท็จ
โกหกครับมุสาวาทา
นะครับผมมุสาวาทาเวรมณีนะฮะข้อนี้ถ้าเรามีเราก็จะเพิ่มความเป็นมรรคาแห่งการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เพิ่มขึ้นไปอีกแต่ถ้าเรามีลดน้อยถอยลงไปความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ของเราก็ลดน้อยถอยลงไป
ครับ
นะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือการดื่มสุราเมรัย
อืม
การดื่มสุราเมรัยเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าท่านบอกว่าสุราหรือศีลข้อนี้เป็นประธานเลยนะเป็นประธานศีลข้อต่างๆนั่นหมายความว่าตรงเนี้ย นะท่านประคับประคองสติ แต่เมื่อสติของเรามันขาดแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำข้อ1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ทำได้ทั้งหมดทุกข้อ ฉะนั้นสติเนี่ยถ้าเรามีเราสามารถป้องกันภัยพิบัติได้ทั้งปวง
ครับ
นะฮะก็คือหมายความว่าสติเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะสมมุติว่าเรากำลังขับรถไปก็มีคนจ้องเราอยู่หรือว่าเราเดินไปที่ไหนทั้งที่มืดที่สว่างเนี่ยมีคนมามองอยู่ข้างหลังเราเราจะทำผิดเอ้ยแกอย่าไปทำ เฮ้ยนะฮะอย่าไปทำนู่นทำนี่นั่นก็คือตัวสติให้เหมือนกับว่ามีคนระมัดระวังมองเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราจะทำผิดอย่างนี้เป็นต้น
ครับเป็นเสมือนมีคนมาคอยบอกอยู่ตลอด
ครับผมฉะนั้นทั้ง5ข้อนี้ <laughs> ทั้ง5 ข้อนี้นะครับรู้สึกว่าจะไปบ้านเดิมแล้วครับ
ทั้งห้าข้อนี้แล้ว ครับ
<laughs> นะฮะทั้ง5ข้อนี้คือมรรคาแห่งการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านพยายามบอกเราถ้าเรามีข้อนี้เสร็จปั๊บก็จะทำให้สีเลนะสุคติงยันตีศีลจะทำให้ไปสู่สุคติสีเลนะโภคสัมปทาศีลจะทำให้ได้โภคสมบัติสีเลนะนิพพุติงยันตีตัสมาสีลังวิโสทะเย
ที่สมบูรณ์ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยศีลนี่แหละก็จะทำให้ไปสู่นิพพาน
อืม
นี่ก็คือไอ้ที่เป็นประโยชน์แล้วยังมีประโยชน์อีกหลายข้อด้วยกันท่าน
ครับ
นะฮะก็มี
เขาเรียกว่าอานิสงส์ก็แล้วกันนะพระอาจารย์
เป็นอานิสงส์
อานิสงส์ข้อแรกก็คือ
เดี๋ยวอานิสงส์เนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าเวลาของเราก็ในเทปนี้ก็คงจะเอาไว้ให้โยมติดตามกันในช่วงต่อไปแล้วกันนะท่านครับ
อ่า ครับ
ก็สุดท้ายเราก็อยากจะฝากไว้ว่านะฮะวันนี้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นการหรือเราปฏิบัติมรรคาแห่งการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วหรือยัง และก็ท้ายที่สุดก็อย่าลืมว่า
สมาธิยัง
อย่าลืมทำสมาธิทำวิทิสาสมาธิทำวันละ15นาทีเช้า5บ่าย5แล้วก็เย็น5ก็จะได้รับเพิ่มพูนกำลังจิตกำลังใจแล้วก็จะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขฉะนั้นวันนี้เราทั้งสองท่านครับท่าน
ก็ขอลาลงไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้คุณทำสมาธิแล้วหรือยัง